เจ้พอลล่าก็ได้คือกันนี่สองแสน
กูกำลังสิหายแล้วได้ช่วย แอบกว่าประเด็นนี้ซื้อได้ โอ้ นั่งเอาแต่เสียแก
เลยอ่ะ
เอาก็ให้เป็นเสียงเลยให้อยู่
มันแนะนำมาว่าให้ให้กันให้
ให้บ่ให้ให้ให้
หายครับมันหายกับพอนี่มันเสียงเดียวกัน
ไม่ขอมกขอบหอหลายๆพี่น้อง
จ้า มาได้นักร้องนำเนาะ
ว่าแมนหมอลำอยู่เทิงเวทีนะคะ
ยืมเลยเด้อยืมเลยเด้อ
ได้หลายกว่าอีก
แมนได้มาไล่ทั้งทีเต้ยโศกที่บาทเดี๋ยวพี่น้องคนดูดีใจตบมือหน่อยแม่
เต้ยเต้ยเต้ย จ้าอะไรนะ มึงเอาตึ้งๆจำกระลำตัว
ลำบอ
ทั้งนี้คืออะไร
ดวงใจเอ้ย
พี่
บ่แม่นฉัน
เราไอ้อุ้ย
เธอ เออ เอากูคือรับบ่เป็นได้ดวง
เอาโศกหน้ามาที่นะเอาโศกหน้ามาที่ ก็
เดี๋ยวป้าโศกเลยงานมาคืน
ไม่ให้การบ้านมาเลย
เนี่ยบ่มีเครื่องสอบเครื่องเสียง
โอ้ยอย่าเพิ่งนับคงตามจำนวนอยู่บ่ล่ะ
ว่าก็เดี๋ยวคุ้มค่าสิกูสิเฮ็ดให้ซุเบิ่งอยู่บ่วะ
เอียง
ความรักเราคมเมื่อตอนลมหนาว มองเห็นเขามาสุกเหลืองสีโตก็ให้คนตีคนได้ถอน เป็นน้องเราเย็นเดียวก็ได้ทางซ้ายมีแต่ทองมาอยากรู้ใจคนดีจังเป็นยังบ่จำสัญญาบ่ได้แล้วเรียกคุณ
พวกที่ซื้อเลขก็ซื้อบ่ทันแล้วเนาะครับ
อาซ้ำนี่แหละหอมปากหอมคอพี่น้อง
ตอนนี้ก็เนี่ยลาตอนบรรยากาศเป่า เป่า
ขอบโบขอบห่อหลายๆรักมาสุขุสุคนสองสี่หกแปดสิบ
นะแบบ
ไอ้นับ
มูลค่า
นับน่ะให้นับเกินเด้อ
เนาะ
ว่ามือกูจะได้ใส่เกิน
กดเป๊ปซี่อยู่
สันก็อยาก
สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้อง
บอลโยจ้านะแป๊บสี่นะ
จะแบบว่าไก่โพดเขา
ยัก
บนบน
จะเห็นลูกผม
มันเก็บบน
ของเวียดของเรา
เขาจะหัวฉันเถา
อีมึงเรือน้ำหนักเท่าไหร่
ฝากซ่องเขาแน่
ของไทยมันเจ้าซีค่ะ
มึงน่ะห้ามโหมหลายได้นี่นะ
ฝากซ่องเขาแน่
เออฝาก
กูจะคุยกับไป
เออเป่าน้ำมันก่อน นี่กับหน้าประตูนั่นต้องคอดเปล่า
ซ่องคอดซ่องคอด
ช่องรูทวารนี่แหละนะ
ใช่
หมอนอยู่
เอาพี่กันเลย
พี่น้องฝากซ่องบางเจในซ่องกับบอกให้เปลี่ยนเป็นสื่อไทยภาษา
กระซื้อไทยบ่เห็นบ่
แต่กูลึกกลับไปเบิ่ง
โอ้ย
เอามึงอยู่กลับ
สื่อซ่องอย่าง
มัน
ฮะบ่าวเจเนี่ย
ซ่องบางเจ
เปิดนะ
เขา
ดูดูบอก
ฝากกับฝากคือซ่องรู้ตะวัน
กูเลยสิมาเซอร์ไพรส์แล้วเดี๋ยวอยู่เขา
ยัง
ใจหัวมึง
ไทยลูกกูกูว่ากูบ่ได้จับได้นี่นะ
Happy birthday มาเกิด Happy birthday
งานกูนะมาพบหน้าพร้อมหน้าพร้อมตา
ไข่อัน ไข่อันนั้น ได้กับไข่อีกอันนี้
ไก่ประเด็กกันสิมะ
เพื่อไข่ได้กับเพื่อไข่
เออคือมาเถอะหือ
เมื่อนี้นะน้องสาวกูละกามาซื้อพายอีกสุปีสุปีอีกเลยสู
เสื้อไผ่เดี๋ยวก็อยู่บนกระจูด้วย มาแล้วลองอีกเลย ที่จริงไม่อยู่ เลื่อน บอได้เลื่อน
เปิดเพลงก่อนหรือเพลงใส่
มาถวายสังฆทาน
มีต้นเลยนะ
อู้เจ๊
สามแสน
คือมาถวายต้นไว้แท้ คือจะไม่ได้มีบอก
เดี๋ยวนะคะ
สบ้ามันบอกเคยซื้อนะ
เลขห้านะคะมันถืออยู่บ่ค่ะนี่
บ้านบริเจซีเห็นต้นใจลายได้จะคล้องเสื้อไผ่พี่น้อง ปีนี้ก็จะเป็นปีมานปีเฮงของข้าแล้วค่ะ บ้าน
เตียงใส่เลี้ยงด้วย
จำต้นกระพึกสามัคคี
ในข้อที่ต้นกระพึกนะจ้า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
สามห้าสามห้ากับพรุ่งนี้อย่าลืมสามห้านะจ๊ะ
ใส่เทียนใส่เทียน
เอฟ ซี เจ็ดสี่ก็อย่าลืมสามห้านะจ๊ะ
เอาคะแนนมันตัว
กูที่หัวแล้วกูที่หาย
ทางนี้เฮ้ยมันจะ
เฮ้ยหายด้วยเฮ้ย
เลขกับไพ่นะ
หายท่าด้วย
หายบ่
หาย
จากน้อย
หาย หายในสายาเจสี่จ้า
ก็ดีใจอ่ะ
เฮ้ยโมเน่เขามาถวายต้นแล้วนะ มันขึ้นอืดตอนไหน
เอามาแล้วถ่ายรูปเลยดู เฮ้
ไม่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 เอาทางนี้สี่สามห้าม
ากดตัวนี้ก่อน
นี่
เป็นห้าสามมึงปิดไม่ได้
สรุปสามหาหรือหาสามเฮ้ย
กล้องกูนี่นะ
ใส่กล่องมึงไหน
ปิ้นมา
กล้องอยู่พี่กล้องเราอยู่พี่นะ
กับหนึ่งนะเฮ้ย
เอาเลยอ่ะ
One two three four five six seven
โอ้ย
นะบอลสัตว์นะคอยจะโดนมาแล้วนะ
มาเข้าเลยแม่ตัวมามาแหลบเขาเด้อรีบแหลบ
Happy birthday มาเกิดอ่ะไม่ใช่เหรอ
อ่ะลองนะสิ
อ๋อ
Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday
เอามึงก็ลา
Happy birthday เอาคือไปไหวเธอ
สามเทื่อในกว่าห่าน
กล้องมือถือก็ให้นะ
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to
you อ่ะเพลง
<laughs>
สามห้าห้า
ได้ฮอตต้น
กูเป้าได้ฮอตต้น
เราว่าจะเคยสามหานี่นะ
ออกแล้วทุนสี่
บอกมืออื่นมืออื่นเลขไทยเลขไทยเลขไทย
เอามือไทยบอก
บอพูดถึงว่าเลขไทย อีก ไว้ซื้อเลขไทยเฮ้ย
ขอบคุณมากมากต้องเป่าสามรอบต้องเป่าสามครั้ง
ไอ้สิเป่าสามเพื่อนอีก
กูสิ
จะมาดูจูบบ้า
เป้าแล้วบอกว่าเอามา
อีหยังถ่ายรูปให้หมูนะบอสวย
อยู่มึงกับมึงจะมันนับหรือ
บอแม่
เกิด
บ
รถไม่ใส่ถ่ายให้มูไว้ปอดแจ้ง
โอ้ยมามาเขาถ่ายให้
สวัสดีค่ะ
หกสิบสี่คนไลฟ์
ทุกคนอยู่ในเพจนะเป่าเค้กให้นางไปพร้อมๆกันเลยจ้า
เกิดเจซีพี่น้อง
หนึ่งสอง
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
ซึ่งซึ่งจะเขามันเกิดซึ่ง
you
นางจะเป็นเซนซิทีฟเลย
เอาอีกเรื่องนึงดีกว่าไว้ไว้
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
you
สีดวงจ้าสวัสดีพี่น้องสวัสดี
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย
ให้โชคดี
โอ้ยตา
วันเกิดให้ประสบตา
ขอบคุณขอบพ่อนะพี่
สุขสันต์วันเกิดจ้าเจซี
สวัสดีจ้า
ขอบคุณทุกคนนะที่เป่าเค้กให้นางเจ้าค่ะ
ที่คำว่าคนมีส่วนร่วมนะจ้าหกพันเก้าร้อยคน
อายุครบ
หกสิบเก้าคน
ครบสิบปี
สามสิบห้าเด้อพี่น้องสามสิบห้าคัดซื้อบทถือกะยาว่ากันเด้อสามสิบห้า
ส่งได้ปีเก้าซื้อสามสี่โดนไปแล้วค่ะ มา จากพันหนึ่งจะได้สองพันนะคะพี่เจี๊ยบค่ะ สายแดงสุดแสนกันนานตำรวจทหารอาสานพอเสีย เล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกอย่างสนามสงครามกับสนามรบเลือดจีตายสมจากสายซื้อสัชาติถึงเขาและลงทานดังสุสานโลกผี เลือดผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากจูบผีถึงหลุมศพ นักรบนิรนาม
อ่ะ
กูเงินลงกูจะไป
บ่
บ่ดังตั้งใจไม่สนใจกันโอ้
เบื้องหลังเบื้องหลังก็เบื้องหน้า
มันเดียวจ้าไม่ได้แพ้
หัวใจ
เพราะคนได้ยินอยู่คนเดียว
ผมไม่เขาต้องไปดูงานนักรบนิรามแห่งสยามเมืองยิ้มหลับกลางดินกินแล้วไม่เคยเห็นหน้าเปื้อนสนิมยิ่งเปื้อนและความตายกอดไก่ปืนถึงเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์ตาย
จังสิ
กอดแฟนควงดวงนักขึ้นได้ ตาสุดท้ายใจอย่างนี้ละนาม
เต็มที่ดอก
ไปทำเล็บนะ
น้ำชายแดนสุดแสนกันนานตำรวจทหารอาสานพอเสียหามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกอย่างสนามสงครามไปกับสนามระหงพี เลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชานขึ้นเขาแล้ว สานโลกพี เลือกที่ตายตายไม่เคยเลือกที่ฝากจูบนี้ถึงลมส่งนักรบนิรนาม เพื่อเพื่อเงินเพื่อเงินนะคะ ทำไว้เพื่อเงินค่ะขอบคุณพี่เกียรตินะคะสำหรับมาไล่น้ำใจค่ะ วันเท่าสันวันซิโลซิโลซิโลเจ้าค่ะ เท่าไหร่
จ้ะ ฮักก็พี่
หัวนาง เออตบถ่ายนะเจ้าค่ะ ไม่ใส่ล่ะพี่เจี๊ยบค่ะ เดินสวัสดีค่ะแล้วก็อีกหลายๆคนเด้อจ้ะ ที่มาร่วมยินดีวันเกิดของเจสีนั่นเองนะพี่น้องตอนนี้ก็เลิกลืนหลายเติบแล้ว อ่าพบกับนักร้องต่อไปค่ะ สองสี พบกับนักร้องตะกองฉีเจ้าค่ะ หูมึงจะใส่ ไปอะไรก็ได้จะพัน
งานดอกไฟเมืองเลยเขาเจอกัน
มึงมาแล้วมาทำไม
รัก
กูสิได้บ่ล่ะ
แล้วแต่มึงแล้วเลย
ยังจำได้แฟนที่ตามจีบน้อง ถ้าจงมอง
เสียงบ่ เสียงบ่ดีคืออามาลาบ่ได้แล้วเนาะพี่น้อง
นั่งดูหมอลำ
จับจองเพลงเข้ามาได้นะคะ
ใส่เสื้อน้อยกัน
เสื้อไหนกูยังบ่ทันได้ใส่อยู่
คิดถึงพี่ทุกวันหนุ่มเมืองเลยที่เคยเอาใจ งานดอกไฟที่นี้เห็นพี่มากับพันยาลูกติด
โอ้
น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทักกลัวเป็นฟืนเป็ดไฟ
มันเปิดอยู่ว่าสู
เปิดแล้วอันนั้นมันเป็นอัตโนมัติ มันลอยแล้วแล้วเขาเปิดอัตโนมัติแล้วมีแต่ว่าวเลย
ใจ พี่สัญญาทำไม ไม่แน่
จริง
รักคนคน
วันเกิดเจสซี่พี่น้อง
คน
อีไรไอ้ก็เสียอีไรไอ้ก็เสียกามาดูของน้องตะก่อน
กาจระเข้ กาจระเข้กางเกงในกามาฮอนเหรอ
เสียเดินเดินเดินเสียเดินเดินเดินฟ้า
เป็นเจ้าของซองที่รู้สึกคนเล่าเนาะ
เอากับว่าวซะกันกับบ่ได้บ่
กาสิได้เวลาไล่สดละค่ะสำหรับน้อง
พี่น้องสำนีเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
<laughs>